สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลมีข่าวดีมาบอก เราเปิดเพจใหม่แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามมาพูดคุย มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไปด้วยกัน ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองที่พร้อมต้อนรับทุกคนอยู่เสมอ แอดมินปักหมุดใต้ลิงก์คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ แล้วเราไปพบกันนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อาร์เนอ สล็อตนะครับเปิดใจถึงใบแดงอัปเดตแข้งเจ็บ อะไรทำให้อารมณ์เดือด สาเหตุที่ทำให้อารมณ์เดือดใส่ไมเคิลโอลิเวอร์พร้อมอัปเดตอาการบาดเจ็บของโคดี้ กักโปฟังเลยที่นี่อาร์เนอ สล็อตแถลงข่าวก่อนนำลิเวอร์พูลพบวูฟแฮมตันวันอาทิตย์นี้นะครับ อาร์เนอ สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่ไมเคิลโอลิเวอร์กรรมการคนดังแจกใบแดงให้กับตนเองหลังเกมออกไปเสมอกับเอเวอร์ตัน สองสอง เมื่อวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์ในเวลานั้นตึงเครียดส่งผลให้ตัวเองคุมอารมณ์ไม่อยู่กุนซือชาวดัตช์นะครับเผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่จะเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้หลังโดนถามเรื่องที่ตัวเองโดนใบแดงว่าเวลานี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนผมต้องเคารพไม่สามารถพูดอะไรได้ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคงเป็นเรื่องการต่อเวลาเพิ่มจาก ห้า นาทีเป็น แปด นาทีมันเกิดขึ้นบ่อยมากและอารมณ์ก็ครอบงำผมความตึงเครียดของเกมทำให้ผมคุมอารมณ์ไม่อยู่ถ้าผมมองย้อนกลับไปผมคงอยากทำให้มันแตกต่างออกไปสล็อตกล่าวพร้อมกันนี้นะครับนายใหญ่ของหงส์แดงยังอัปเดตความพร้อมของนักเตะก่อนรับมือหมาป่าโดยในรายของโคดี้ กักโปต้องรอเช็คความฟิตขณะที่โจโกเมสและเทเลอร์มอร์ตันหมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนเราเห็นว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนสามารถลงเล่นได้เราวางแผนให้เขาเล่นราวครึ่งชั่วโมงเขาจะซ้อมกับเราอีกครั้งส่วนโคดี้มีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยผมเปลี่ยนเขาออกเพราะอาการบาดเจ็บขณะที่โจโกเมสหมดสิทธิ์ลงเล่นไทเลอร์มอร์ตันก็หมดสิทธิ์ลงเล่นสล็อตกล่าวทิ้งท้าย เดวิดมอยโชว์หล่อโดดป้องสล็อตไม่ควรโดนใบแดงเดวิดมอยนะครับกุนซือจอมเก่าเอเวอร์ตันออกมาปกป้องอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลว่าไม่ควรโดนใบแดงหลังจบเกมเมอร์ซีไซด์สเตมี่แมตช์ที่เสมอกันไป สองสอง โดยมองว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาเป็นแค่การป้องกันผลประโยชน์ของทีมตามหน้าที่เท่านั้น หลังจบเกมดังกล่าวสล็อตในวัย สี่สิบหก ปีแสดงการหัวเสียอย่างหนักในระหว่างการเข้าไปจับมือกับผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์และมีการพูดจาบางอย่างออกมาจากนั้นโอลิเวอร์ก็ชักใบแดงให้เจ้าตัวพร้อมกับผู้ช่วยซิปเก้อูชอปในทันที เดวิดมอยนะครับในวัย หกสิบเอ็ด ปีกล่าวว่ามันเป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยอารมณ์เกมที่ทุกคนมีส่วนร่วมเรากำลังเล่นกับทีมลิเวอร์พูลที่ดีจริงๆซึ่งน่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปและแน่นอนว่าดีที่สุดในประเทศของเราในขณะนี้เราต้องทำงานให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้ได้ผลการแข่งขันในค่ำคืนนั้นแล้วเราก็เกือบที่จะทำมันได้แล้วจริงๆแล้วผมรู้สึกเข้าใจกับสิ่งที่อาร์เนอ สล็อตแสดงออกมาเมื่อผมยังเป็นผู้จัดการทีมที่อายุน้อยกว่านี้ผมมักจะเข้าไปพัวพันกับเรื่องที่ร้อนแรงเสมอแต่สิ่งที่เขาทำมันยังบอกผมด้วยว่าเขาใส่ใจสโมสรของเขามากและเขาต่อสู้เพื่อนักเตะของเขาทุกคนทำในสิ่งที่พวกเขาต้องทำและเขาก็ทำในสิ่งนั้นเพื่อทีมของเขา ขณะเดียวกันเดวิดมอยยอมรับว่าผิดหวังกับการกระทำของอับดุลลาดูกูเร่กองกลางของเอเวอร์ตันเช่นกันโดยระบุว่าผมผิดหวังในตัวดูกูเร่ที่โดนไล่ออกเพราะเขาเล่นได้ดีมากในเกมนั้นเขาทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รับอนุญาตให้ล่วงละเมิดคนอื่นๆและหากเป็นเช่นนั้นมันก็ผิดหวังอย่างสิ้นเชิงถ้าดูกูเร่มีเวลาคิดอีกครั้งผมไม่คิดว่าเขาจะทำแบบที่เขาทำ ด่วนตัวแทนซาลาห์ส่งสัญญาณส่อแววต่อสัญญากับลิเวอร์พูล และมีอัสบัตอิซานะครับเอ่ยปากชมสล็อตทำแฟนหงส์ใจชื้น อนาคตของโมซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามหลังสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวยักษ์ใหญ่จากซาอุดิอาระเบียพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงตัวเขาไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามครับล่าสุดรามีอัสบัตอิซาตัวแทนของซาลาห์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง X หรือว่า Twitter เดิมที่อาจเป็นการส่งสัญญาณบ่งบอกว่าซาลาห์มีแนวโน้มที่จะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลต่อไป โดยอิซาได้ตอบกับโพสต์ของ Empire the Kop ซึ่งพูดถึงอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและความหวังในการลุ้นแชมป์โดยข้อความสั้นๆว่ายอดเยี่ยมในงานของเขาซึ่งเป็นการแสดงความชื่นชมในตัวสล็อตอย่างชัดเจน แม้จะเป็นเพียงแค่ข้อความสั้นๆแต่ก็สร้างความฮือฮาให้แก่แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่น้อยเพราะอิซ่าไม่ค่อยโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียบ่อยนักและมักจะใช้โอกาสเหล่านี้ในการส่งสัญญาณเกี่ยวกับอนาคตของซาลาห์ ขณะที่เบนจาคอบนักข่าวรายงานมาว่าการเจรจาต่อสัญญาระหว่างลิเวอร์พูลกับซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นไปในทิศทางบวกมากโดยซาลาห์ต้องการสัญญาสองปีพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มเติมอีกหนึ่งปี แม้อัลอิลาสสโมสรในซาอุดิอาระเบียพร้อมทุ่มเงินกว่าหนึ่งร้อยหกสิบล้านปอนด์ต่อปีให้กับซาลาห์แต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงมั่นใจว่าจะสามารถรั้งตัวโดยยิงคนสำคัญเอาไว้กับทีมได้อย่างไรก็ตามแฟนๆหงส์แดงคงต้องรอติดตามความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของซาลาห์ต่อไปในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ หงแดงคืนฟอร์มแกรี่ฟันธงลิเวอร์พูลเชือดวูฟเนวิลคีนเห็นพ้องเมอร์สันลิเวอร์พูลกลับมาคว้าชัยหลังสะดุดสองเกมติดเนวิลนะครับอดีตปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะด้วยการเอาชนะวูฟแฮมตันในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้หลังจากที่หงแดงเพิ่งตกรอบเอฟเอคัพและทำได้แค่เสมอกับเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์ พอเมอร์สันนะครับอดีตดาวเตะอาร์เซนอลแสดงทัศนะว่าลิเวอร์พูลเหลือเกมให้ลงเล่นอีกแค่สิบสามเกมพวกเขาอาจจะคว้าแชมป์ลีกหรืออาร์เซนอลอาจจะไล่จี้ขึ้นมาเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องเน้นและอาร์เนอร์สล็อตควรที่จะ rotation แนวรุกเพราะบางคนเช่นโคดิกาโปดูจะเหนื่อยล้าแล้วการตกรอบเอฟเอคัพอาจเป็นเรื่องดีเพราะทำให้มีเวลาพักมากขึ้นผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาชนะวูฟได้ แต่ด้านแกรี่เนวิลคาดว่าลิเวอร์พูลจะชนะ สามหนึ่ง ขณะที่รอยคีนมองว่าหงแดงจะเฉือนชนะ สองหนึ่ง ซึ่งทั้งคู่ต่างเห็นพ้องต้องกันกับเมอร์สันว่าลิเวอร์พูลจะเก็บสามแต้มในเกมนี้ ซาลาห์จ่อทำลายสถิติแอสซิสต์พรีเมียร์ลีกเหลืออีกแค่หกครั้งเทพเจ้าอียิปต์นะครับโมซาลาห์ฟอร์มแรงลุ้นทุบสถิติอองรีและเควินเดอบรอยน์ โมเมซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลนะครับกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดทำหนึ่งประตูและหนึ่งแอสซิสต์ในเกมเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์ที่เสมอกับเอเวอร์ตัน สองสอง เมื่อวันพุธที่ผ่านมา แอสซิสต์ของซาลาห์ในเกมดังกล่าวเป็นการแอสซิสต์ครั้งที่สิบสี่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ทำให้เขาขยับเข้าใกล้สถิติแอสซิสต์สูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกที่ ยี่สิบ ครั้งซึ่งทำเอาไว้โดยเทอร์รี่ อองรีตำนานแนวยิงอาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันสอง ถึง สองพันสาม และเควินเดอบรอยน์เพลย์เมเกอร์ของแมนเชสเตอร์ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นั่นหมายความว่าซาลาห์ต้องการอีกเพียงแค่หกแอสซิสต์เท่านั้นก็จะสามารถทำลายสถิติดังกล่าวได้สำเร็จโดยปัจจุบันซาลาห์ทำแอสซิสต์รวมทุกรายการไปแล้วถึง สิบเก้า ครั้ง นอกจากนี้นะครับซาลาห์ยังทำไปแล้ว ยี่สิบสอง ลูกในลีกทำให้เขามีโอกาสทำลายสถิติของอองรีที่ทำเอาไว้ที่ ยี่สิบสี่ ประตูในฤดูกาล สองพันสอง ถึง สองพันสาม ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานส่วนตัวที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้นะครับทำให้ซาลาห์มีลุ้นคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่สองและหากเขาสามารถพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกสมัย ก็อาจจะทำให้ซาลาห์ก้าวขึ้นมาเป็นตำนานของพรีเมียร์ลีกเทียบชั้นอองลีได้เลยทีเดียวนะครับ เปเรร่าลั่นไม่กลัวหงแดงพร้อมบุกแหลกแอนฟิลด์วูฟตั้งเป้าช็อกลิเวอร์พูลขวางทางคว้าแชมป์ วิเตอร์เปเรร่านะครับกุนซือวูฟแฮมตันประกาศกร้าวไม่หวั่นเกรงลิเวอร์พูลแม้ต้องบุกไปเยือนแอนฟิลด์ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้โดยเปเรร่ายืนยันว่าจะไม่เน้นตั้งรับแต่จะเปิดเกมรุกสู้กับหงแดงอย่างเต็มที่ ผมไม่ได้คิดที่จะมาตั้งรับ เก้าสิบ นาทีหรอกนะเพื่อหวังคว้าหนึ่งแต้มเราจะเล่นตามแนวทางของเราใช้จุดแข็งของเราเพื่อได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดเปเรร่ากล่าว เปเรร่าเคยให้สัมภาษณ์ว่าการได้คุมทีมลิเวอร์พูลคือความฝันของเขาดังนั้นการบุกไปคว้าผลการแข่งขันที่ดีจากแอนฟิลด์ย่อมมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้ แม้วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับจะตกอยู่ในสถานการณ์หนีตกชั้นแต่พวกเขาก็มีผลงานที่ดีในสองเกมหลังสุดโดยการเอาชนะ สองศูนย์ รวดรวมถึงผลงานการเชือดแอสตันวิลล่าขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็ต้องการสามแต้มอย่างมากเพื่อรักษาโมเมนตัมในการลุ้นแชมป์หลังจากสองนัดหลังสุดไม่ชนะใคร ผมเคารพทุกทีมและลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในลีกนี้แต่ผมต้องโฟกัสนักเตะของผมสำหรับผมพวกเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดเพราะพวกเขาคือนักเตะของผมเปเรร่าทิ้งท้ายเกมนี้ลิเวอร์พูลอาจจะไม่มีโคดี้ กักโปที่บาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งส่งผลดีต่อวูล์ฟแฮมป์ตันอย่างไรก็ตามหงส์แดงภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตก็ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งและการเล่นในบ้านที่ยอดเยี่ยม และต้องรอดูกันว่าแผนการบุกแหลกของเปเรร่าจะสร้างเซอร์ไพรส์กับลิเวอร์พูลได้หรือไม่นะครับ ถือว่าเจิมนะฮะ บอกว่าจะไม่มาตั้งรับตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับจะเล่นเกมบุกนะครับเดี๋ยวสิถามเมืองวสิมุนอีปีอุ้ยปุ้ยบอกพ่อแม่พี่น้องมุนโมเมนเตเฮ็ดอยู่บ่หรือว่ามุนโมเมนจำเขากระป่น กุนซือพาเลซชี้เอเวอร์ตันเล่นเหมือนเรอัลมาดริด กางเนอร์ยกทอฟฟี่สีน้ำเงินเทียบชั้นราชชุดขาวหลังดูเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูล โอลิเวอร์กางเนอร์นะครับผู้จัดการทีมพาเลซออกมากล่าวชื่นชมเอเวอร์ตันว่ามีรูปแบบการเล่นที่คล้ายคลึงกับเรอัลมาดริดหลังจากได้ชมเกมเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ที่ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลอย่างสุดมัน กางเนอร์เปิดเผยว่าผมได้ดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างแมนซิตี้กับเรอัลมาดริดและเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลผมเห็นว่าโมเมนตัมของเกมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในทุกๆเกมบางครั้งแมนซิตี้ก็ครอบครองเกมบางครั้งเรอัลมาดริดก็ครอบครองเกมเช่นเดียวกันกับเกมที่เอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูลจะมีช่วงที่เอเวอร์ตันครองเกมและช่วงที่ลิเวอร์พูลครองเกมสลับกันไป ผมไม่คิดว่าเอเวอร์ตันจะมาตั้งรับตลอด เก้าสิบ นาทีหรือบุกกดดันเราตลอดเวลาแต่ผมเชื่อว่าจะมีช่วงเวลาที่เราครอบครองเกมได้และช่วงที่พวกเขาครอบครองเกมได้เช่นกัน นอกจากนี้กังเนอร์ยังกล่าวชื่นชมเดวิดมอยผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมสิ่งที่เขาทำกับเวสต์แฮมนั้นยอดเยี่ยมมากเขาพาทีมคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกและผ่านเข้ารอบฟุตบอลยุโรปถึงสามครั้งเขายังแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่มีต่อเอเวอร์ตันได้อย่างรวดเร็วแต่ผมมองว่าหลังจากเกมที่เราเจอกันผลการแข่งขันจะเป็น สี่ศูนย์ นะ ทั้งนี้เอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกและขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางคะแนนโดยมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นถึงสิบแต้มพวกเขาจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซในวันเสาร์นี้ซึ่งหากเอเวอร์ตันเก็บชัยชนะได้ก็จะสามารถแซงพาเลซขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบสี่ได้ในทันทีนะครับ ปาติโถเล่นเหมือนกับลิวมาดริดครับพ่อแม่พี่น้องอันย่อคักย่อแน่ย่อดากดมคักเนาะ เชียร์เลอร์ชี้ปืนต้องสู้ให้หงเห็นว่าพร้อมลุ้นแชมป์แม้เจอวิกฤตข้างเดี้ยงอลันเชียร์เลอร์นะครับอดีตกองหน้านิวคาสเซิลแสดงความคิดเห็นว่าอาร์เซนอลต้องแสดงให้ทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลเห็นว่าพร้อมที่จะสู้เพื่อลุ้นแชมป์ในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้แม้ปัจจุบันจะเจอวิกฤตนักเตะตัวหลักบาดเจ็บไปหลายรายก็ตาม ในวันเสาร์นี้นะครับอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้ามีโอกาสที่จะบีบช่องว่างของลิเวอร์พูลเหลือเพียงสี่แต้มหากพวกเขาบุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้เนื่องจากทัพหงส์แดงจะเล่นกับวูลแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ในวันอาทิตย์ อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลมีปัญหามากมายจากการที่คีย์แมนอย่างบุกโยซาก้ากาเบรียลมาตินเนลลี่กาเบรียลเมซุส บาดเจ็บและล่าสุดคายไฮสเวตก็ปิดเทอมยาวไปแล้วแต่เชลเลอร์ก็มองว่าพลพรรคปืนใหญ่ยังต้องสู้ต่อไป และอย่ายอมยกธงขาวง่ายๆ เชลเลอร์กล่าวว่าอาร์เซนอลต้องรับมือกับสถานการณ์ที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่พวกเขาเลือกที่จะไม่ลงทุนกับกองหน้าในช่วงซัมเมอร์ที่หลายคนบอกว่านั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการตอนนี้พวกเขามีนักเตะบาดเจ็บมากมายในตำแหน่งแนวรุกซึ่งผมคิดว่าพวกเขามีกองหน้าฟิตแค่สามคนเท่านั้นคือสเตอร์ลิงเอเมเนรีและทอสซา ดังนั้นพวกเขาจะต้องเข้ารับการทดสอบและไม่ว่ามันจะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์หรือไม่ก็ตามเราจะต้องรอดูเพราะการต่อสู้กับวิกฤตจะต้องมาในเร็วๆนี้และพวกเขาจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งหากพวกเขาจะพยายามคว้าแชมป์และทำให้ลิเวอร์พูลหงุดหงิด ผมรู้ว่าผลการแข่งขันของลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนั้นพวกเขาเสียไปสองแต้มแต่อาร์เซนอลก็ยังคงต้องวิ่งไล่ตามแบบสุดชีวิตเพื่อบอกกับลิเวอร์พูลว่าพวกเขาเป็นคู่แข่งสำคัญสำหรับตำแหน่งจ่าฝูงลิเวอร์พูลยืนอยู่ พวกเขาสามารถทำแบบนั้นได้ไหมในตอนนี้ด้วยกองหน้าที่มีอยู่ผมไม่เห็นว่าพวกเขาจะทำได้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกผมคิดว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งในเชิงลึกเพียงพอผมรู้ว่าอาร์เนอ สล็อตเปลี่ยนทีมยกชุดในการเจอกับพีมัตและมันส่งผลตรงกันข้ามแต่ผมคิดว่าขุมกำลังเชิงลึกของพวกเขานอกเหนือจากเซนเตอร์ฮาล์ฟนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งผมมองไม่เห็นเลยว่าลิเวอร์พูลจะพลาดแชมป์ ขณะเดียวกันนะครับอลันเชลเลอร์ยังกล่าวถึงเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพระหว่างนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ด้วยว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นความล้มเหลวหรือเปล่าถ้านิวคาสเซิลไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลใดๆได้ในฤดูกาลนี้แต่พวกเขาได้รับโอกาสอันดีที่จะคว้าเอาไว้ ผมอยากให้พวกเขาเจอสเปอร์ในรอบชิงชนะเลิศบอลถ้วยมากกว่าลิเวอร์พูลโดยเฉพาะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในเอฟเอคัพสล็อตถูกลงโทษสำหรับการตัดสินใจครั้งนั้นและบางทีเขาอาจจะกำลังวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพผมสงสัยว่าเขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจตอนนี้และมันจะเป็นเกมที่ยากจริงๆสำหรับนิวคาสเซิลผมรู้ว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีที่สุดในประเทศ นิวคาสเซิลยังมีโอกาสคว้าถ้วยรางวัลอีกรายการและกำลังอยู่ในเส้นทางที่ดีในเอฟเอคัพพวกเขาจับสลากเจอไบรตันที่บ้านตัวเองในรอบที่ห้าดังนั้นหลายๆอย่างกำลังดูดีและสิ่งสำคัญคือพวกเขาทำให้ทุกคนฟิตอยู่เสมอ สองปีที่แล้วในคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศกับแมนยูนิวคาสเซิลมีนักเตะติดโทษแบนและอาการบาดเจ็บเราไม่สามารถยอมให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งพวกเขาต้องพยายามทำให้นักเตะตัวเก่งฟิตนั่นคือกุญแจสำคัญระหว่างตอนนี้และหลังจากนั้นผมคิดว่าการมีประสบการณ์ไปเวมบลีย์เมื่อสองปีก่อนและการได้สัมผัสบรรยากาศความรู้สึกทั้งหมดจะช่วยได้มันจะไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ในทีมนี้อยู่ที่นั่นตอนนั้นพวกเขารู้แล้วว่ามันจะรู้สึกอย่างไรและคาดหวังอะไรมันจะทำให้พวกเขาอยู่ในจุดที่ดีและต้องบอกว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับทีมที่ดีที่สุดในประเทศอย่างลิเวอร์พูลดังนั้นพวกเขารู้ว่าจะรับมืออย่างไร ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ได้คว้าถ้วยรางวัล พวกเขารู้ว่าควรที่จะทำอย่างไรพวกเขาเคยไปที่เวมบลีย์มาแล้วและทำมันสำเร็จแล้วพวกเขาต้องเล่นนัดจริงอีกครั้งแต่หาก สิบเอ็ด ตัวจริงของนิวคาสเซิลสมบูรณ์เราไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้เช่นเดียวกัน อิซักสนย้ายไปลิเวอร์พูลเหตุอยากเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอ อิซักเปิดทางซบลิเวอร์พูลพร้อมเผยความรู้สึกหลงรักแอนฟิลด์ หงแดงมีลุ้นคว้าตัวดาวยิงทีมชาติสวีเดนเสริมแกร่งหลังสามแข้งจ่อโดนโละอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับกองหน้าฟอร์มแรงของนิวคาสเซิลอาจได้ย้ายมาสวมเสื้อลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้หลังจากเจ้าตัวเปิดประตูต้อนรับหงแดงพร้อมเปิดเผยความในใจเขาชื่นชอบบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์อย่างมาก แอนฟิลด์วอตนะครับรายงานมาว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาลิเวอร์พูลเตรียมแผนโละนักเตะบางรายในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีดาร์วินนูเยสเป็นหนึ่งในรายชื่อที่จ่อโดนขายเช่นเดียวกับลุยดิอาร์ตและดิโกโชตาที่อาจจะต้องเก็บข้าวของออกจากถิ่นแอนฟิลด์ นั่นทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพและอีซักคือหนึ่งในเป้าหมายที่อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมให้ความสนใจ ล่าสุดนะครับคลิปวิดีโอที่อีซักให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ก็ถูกนำกลับมาเปิดเผยแพร่อีกครั้งโดยในคลิปอีซักถูกถามถึงบรรยากาศที่ดีที่สุดในสนามฟุตบอลนอกจากเซนต์เจมส์พาร์คซึ่งอีซักก็ตอบว่าแอนฟิลด์ยอดเยี่ยมมากมันยอดเยี่ยมมากจริงๆนอกจากนี้แล้วทีมทอล์กยังรายงานอีกว่าอีซักพร้อมพิจารณาย้ายไปลิเวอร์พูลเพื่อโอกาสคว้าแชมป์และลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างต่อเนื่อง แม้การย้ายทีมครั้งนี้ยังมีอุปสรรคอยู่บ้างเช่นค่าตัวที่นิวคาสเซิลคงไม่ยอมปล่อยอีซักออกมาในราคาถูกๆแต่หากหงแดงมีความตั้งใจจริงและอีซักแสดงความต้องการย้ายทีมอย่างชัดเจน ก็อาจทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้การมาของอีซักจะช่วยเพิ่มมิติในเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลและอาจเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะช่วยให้หงแดงกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าโอ้โหถ้าได้อิซักมาเนี่ยรับรองเลยนะฮะสะเทือนทั้งลีก นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ